สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตาม YouTube บ้านไก่แจ้วังพญานาคราชนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการฟักไข่อย่างมีประสิทธิภาพครับ การฟักไข่โดยใช้ตู้ฟักไข่นั่นเองนะครับ ว่าปัจจัยที่สำคัญมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ พ่อแม่พันธุ์ไก่แจ้ของเราต้องมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ถึงจะให้ไข่อย่างสม่ำเสมอนะครับ ซึ่งปัจจัยต่างๆที่จะทำให้พ่อแม่ไก่สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงได้นะครับ ก็มีตั้งแต่อาหารวิตามินนะครับ การอาบแดด การได้กินหญ้านะครับ แล้วก็การทำวัคซีนเป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นประจำปีของแต่ละฟาร์ม สิ่งเหล่านี้นะครับ ส่งผลให้พ่อแม่ไก่มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงครับ ซึ่งลักษณะทางกายภาพของไก่แจ้ทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ จะไม่มีเครื่องเพศอยู่ภายนอกนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตัวผู้เวลาผสมพันธุ์ก็คือจะจิกบริเวณหัวตัวเมียนะครับ แล้วก็เหยียบที่บริเวณหัวปีกนะครับ แล้วก็ทำการผสมพันธุ์กันนะครับ หลังจากไก่แจ้ของเราผสมพันธุ์กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าสู่การเริ่มไข่นะครับ เราก็ควรที่จะเก็บไข่ไก่แจ้อย่างสม่ำเสมอทุกวันนะครับ ไข่สดที่จะนำเข้าตู้ฟักนั้นไม่ควรมีอายุเกิน เจ็ด วันนะครับ เราก็ทำการเลเบลนะครับ โดยการใช้ดินสอ สองบี นะครับ เขียนนะครับ เป็นชื่อสีนะครับ หรือว่าเบอร์กรง หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรารู้ว่ามาจากพ่อแม่ชุดนี้นะครับ เพื่อการที่เราจดบันทึกมันจะจำได้ง่ายนะครับ แล้วก็เขียนวันที่นะครับ เมื่อเวลาเข้าฟักไข่เราจะได้จำแนกได้ง่ายนะครับ ว่าลูกไก่ที่เกิดมาจากพ่อแม่ตัวไหนนะครับ
สำหรับรูปนี้นะครับ แสดงพัฒนาการของลูกไก่นะครับ ตั้งแต่เริ่มเข้าฟักนะครับ จนกระทั่งถึงวันที่ฟักออกมานะครับ ก็ลูกไก่แจ้นะครับ จะใช้เวลาในการฟักไข่ประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ ก็จะฟักออกมาเป็นตัวแล้วนะครับ
มาถึงเรื่องปัจจัยสำคัญเลยนะครับ ก็คือเรื่องของอุณหภูมิและความชื้น การฟักไข่นะครับ ผมขอแบ่งออกเป็นสองช่วงในการฟักไข่นะครับ ก็คือระยะฟักไข่นะครับ ก็คือ หนึ่งถึงสิบแปด วันแรกนะครับ กับระยะฟักตัวก็คือวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด โดยประมาณนะครับ นี่คือช่วงที่ไก่แจ้นะครับทำการฟักไข่นะครับ ก็คือประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด วันครับ อุณหภูมินะครับเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ อุณหภูมินะครับอยู่ในช่วง สามสิบเจ็ดจุดห้า ถึง สามสิบเจ็ดจุดแปด องศาเซลเซียสนะครับ บวกลบนะครับ ไม่เกิน ศูนย์จุดห้า นะครับ จะเป็นอุณหภูมิที่พอเหมาะมากสำหรับการฟักไข่นะครับ ส่วนความชื้นนะครับ ช่วงความชื้นที่เหมาะสมเลยนะครับ ก็คืออยู่ที่ ห้าสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วความชื้นเราต้องดูหลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบด้วยนะครับ เพราะว่า สภาพอากาศก็มีผลนะครับในการทำให้ความชื้นในเครื่องฟักนั้นสูงหรือต่ำลงตามไปด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของระยะฟักตัวนะครับ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด วัน ความชื้นในช่วงนี้จะต้องการความชื้นที่สูงขึ้นเพื่อให้ลูกไก่ได้หมุนกลับตัว แล้วก็จะออกมาจากไข่ได้ง่ายนะครับ ควรรักษาระดับความชื้นไว้ที่ ห้าสิบแปดถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อย่าให้ชื้นสูงเกินไปนะครับ
เพราะว่าความชื้นที่สูงเกินไปนะครับ จะทำให้ลูกไก่ไม่สามารถฟักตัวออกมาได้นะครับ แล้วก็จะมีของเหลวที่เหนียวข้นนะครับ ติดภายในไข่ ลูกไก่อาจสำลักแล้วก็ตายได้นะครับ
ซึ่งผมขอพูดตรงนี้เลยนะครับว่าเครื่องฟักแต่ละยี่ห้อนั้น การปรับอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นให้เหมาะสมนั้นจำเป็นต้องสังเกตถึงความแตกต่างนะครับ เพราะว่าความชื้นและอุณหภูมินั้น วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำเครื่องฟักนั้นมีผลนะครับ บางชนิดนะครับกักเก็บความชื้นมากเกินไป บางชนิดอมความร้อนได้มากกว่านะครับ เราต้องมาสังเกตด้วยครับว่าตู้ของเรามีการระบายอากาศและความชื้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับอย่างต่อไปนะครับคือการส่องไข่นะครับ เริ่มต้นส่องได้ตั้งแต่วันที่ สามถึงห้า หลังจากการเข้าฟักนะครับ สำหรับไข่ที่มีเชื้อก็จะเริ่มเห็นเส้นเลือดนะครับ เป็นร่างแหที่ชัดเจนนะครับ ส่วนไข่ที่ไม่มีเชื้อนะครับ ก็คือจะใสโปร่งแสงนะครับ นั่นเราก็คัดออกนะครับ เพื่อให้พื้นที่ในตู้นะครับ มีพื้นที่ว่างเพียงพอต่อการนำไข่ชุดต่อไปเข้านะครับ อันต่อไปนะครับ การหยุดกลับไข่นะครับ ก็คือช่วง สาม วันสุดท้ายก่อนฟักนะครับ ซึ่งไก่แจ้นะครับ จะฟักไข่เร็วกว่าไก่ทั่วไปนะครับ คือประมาณ ยี่สิบ วัน ฉะนั้นเรานับถอยหลังไปก็คือประมาณวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด ของการฟักไข่เนี่ยนะครับ เราก็หยุดการกลับไข่นะครับ โดยการนำลงมาไว้ที่ถาดเกิดนะครับ หรือตู้บางชนิดที่มีปุ่มกดหยุดกลับไข่ก็สามารถกดหยุดได้นะครับ แล้วก็รอให้เขาฟักนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ควรนำไข่ลงมาไว้ในถาดเกิดนะครับ จะทำให้ลูกไก่ฟักออกมาอย่างสมบูรณ์แข็งแรงครับ อุปกรณ์สำคัญเลยนะครับสำหรับการฟักไข่นะครับ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือตัววัดความชื้นและอุณหภูมินะครับ อย่างที่ผมใช้ตัวนี้นะครับ ก็คือเอาไว้วัดความชื้นแล้วก็อุณหภูมิที่บริเวณถาดไข่เลยนะครับ แล้วก็วางไว้ที่หน้าแผงไข่นั่นแหละครับ นั่นคืออุณหภูมิที่แท้จริง เราควรยึดตามตัวเครื่องที่วัดหน้าแผงนี้นะครับ บางท่านนะครับที่หน้าปัดดิจิตอลหรือว่าเครื่องแสดงความชื้นและอุณหภูมิอีกตัวเลขหนึ่ง แต่ว่าค่าความเป็นจริงให้เรายึดที่หน้าแผงนะครับ แล้วก็ไปปรับอุณหภูมิที่เครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่รุ่นนะครับว่าปรับความ ชื้น ปรับอุณหภูมิยังไงนะครับ เดี๋ยวเทคนิคอื่นๆเดี๋ยวผมจะเอาไว้ในคลิปหน้านะครับ วันนี้สรุปปัจจัยสำคัญนะครับ ไม่กี่อย่างนะครับไว้ให้นะครับ เพื่อให้ได้ฟักไข่กันอย่างมีประสิทธิภาพครับ